พามาดูวิธีเลือกมะนาวอ่อนหรือแก่เลือกแบบนี้ครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นมะนาวแป้นน่าจะเป็นแป้นมันแผวนะ อย่างแรกนะครับ เราจะดูที่ผิวมันนี่ ถ้าผิวมันขรุขระอย่างนี้นะ อันนี้คืออ่อนนะครับ ผิวขรุขระ แล้วผิวยังไงเก็บได้นะครับ คือผิวอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่เริ่มเนียนแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เก็บได้เท่าไหร่นะ ยังไม่เนียนมาก แต่ถ้าต้องการด่วนก็เก็บได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่เก็บได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมุดไปก่อนนะครับ มันค่อนข้างต้นมันเตี้ยนิดหนึ่งนะ ตัวนี้ครับเนี่ยผิวเนียนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตัวจะเป็นแป้นนะ และวิธีหนึ่งคือการบีบดูครับ บีบดูว่ามันเด้งๆนะครับ มันนิ่มแล้วนั่นคือมีน้ำแล้ว เดี๋ยวลองไปบีบดูไอ้ที่แข็งๆเนาะว่ามันจะเด้งไหม อันนี้คือเก็บได้นะครับ บีบดูได้เลย ยิ่งเด้งมากก็ยิ่งน้ำมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่ยังอ่อนอยู่ มันจะเด้งมือไหม เจออยู่ผลหนึ่งท่านผู้ชมนี่ผิวมันจะขรุขระนะครับ บีบยังไงก็ไม่นิ่มครับ มันยังอ่อนอยู่มันยังไม่มีน้ำเนาะนะครับ มันจะแข็งแข็งและผิวก็ขรุขระ พามาดูสองรูปแบบครับ แบบนิ่มกับแบบแข็งครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ